กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
Pack your bags and come with me. You and I have already seen what we meant to be. I still don't understand that look in your eyes, but we both know where this history is gonna take us. And I say, and I say,
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Earth Request โลกอยากขอค่ะ และสวัสดีพี่เอสและเมจิด้วยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยค่ะ แป้งสุภาพันธ์อาภานันท์ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้แป้งก็ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ พาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมแบ่งแรงเพาะกล้าป่าใหญ่ ภายใต้โครงการแบ่งปัน 1 วันใน 1 ปีกับธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ
Yeah, that you are mine. Although I only saw you twice.
ค่ะและสำหรับกิจกรรมแบ่งแรงเพาะกล้าป่าใหญ่ในครั้งนี้เราบุกมาไกลกันเลยถึงที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และสถานที่ที่แป้งยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติลำคลองงูนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
Full of mysteries, it's full, full of mysteries.
เอาละค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปร่วมกิจกรรมในศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่อยู่ด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
So I say, so
ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้แป้งก็มาถึงที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านทุ่งนางควรกันแล้วค่ะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยต้องขอบอกว่าอากาศดีและสดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยแป้งต้องเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วเดี๋ยวแป้งเข้าไปร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ
You're mine, you're mine, you're mine. So I say, and I say, in my deep state of love. And I say, so I say, In my deep state of love, that you are mine, that you are mine, that you are mine.
ครับผมก็ ต้อง กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีกับทุกๆคน เมื่อเช้าเรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับนะครับก็เมื่อเช้าเราเนื่องจากเป็นรถ2คัน เราก็เลยยังไม่มีโอกาสได้คุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันในวันนี้นะครับพี่ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ พี่หมูนะครับ ก็เป็นหัวหน้าทีมที่นำมาคณะ โครงการแบ่งปัน1วันใน1ปีวันนี้นะครับมาทำกิจกรรมที่นี่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเข้ามาทำอะไรกันที่นี่นะครับเราเดินทางมาไกลค่อนวัน เรากำลังทำอะไรอยู่บ้าง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำงานของทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรเพื่อที่จะเข้ามาดูแลรักษาผืนป่า ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้จริงๆแล้วมีโครงการที่มีระยะเวลามานานพอสมควรที่ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรทำไว้นะครับเพื่อที่จะดูแลผืนป่าตะวันตก ซึ่งต้องบอกกับพวกเราว่าเป็นผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดของบ้านเรานะครับผืนป่าตะวันตกแห่งนี้เนี่ยครอบคลุมนะครับ6เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า จาก 58 เรามี 58 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ผืนป่าตะวันตกแห่งนี้อยู่ใน 6 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ และนอกเหนือจากนั้น ยังประกอบไปด้วยอีก 11 อุทยานแห่งชาติจาก 123 อุทยานแห่งชาติของประเทศเรา นะวันนั้นเนี่ยผืนป่าผืนนี้เนี่ยถ้าพวกเราไม่ช่วยกันรักษาไว้แล้วเนี่ยมันก็จะสูญหายไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วด้วยโครงการวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับผืนป่าตะวันตกนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกับ 125 ชุมชนที่อยู่ที่นี่นะครับกับรอบๆอีกประมาณเกือบ130 กว่าชุมชน นะฮะอีก135 ชุมชนที่อยู่รอบๆ 129 หมู่บ้านนะครับกับ135 ชุมชนนะครับก็มันเป็นการทำงานร่วมกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็มาอยู่ในผืนป่าตะวันตกเพราะนั้นเนี่ยการที่พวกเขาจะอยู่ อย่างไรเป็นมิตรกับผืนป่าได้อย่างไรนะครับซึ่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางพี่ก็จะให้ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรมาเล่าให้กับพวกเราฟังนะครับคราวนี้หลังจากที่เราทำงานกับมูลนิธิสืบนาคเสถียรไปได้ระยะหนึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะมีกิจกรรมดีๆหลายอย่างที่ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรทำไว้แล้วสามารถที่จะเผยแพร่ให้กับพวกเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้แล้วก็เข้ามาดูว่ามูลนิธิมีวิธีการทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับที่เราเข้ามาที่นี่นะครับเราเรียกว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านทุ่งนางครวนนะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับซึ่งที่นี่เนี่ย ก็เป็นเรียกว่าสถานีหนึ่งที่ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรใช้เป็นภาคสนามในการทำงานนะครับก็มีกิจกรรมที่คุยกันแล้วคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ มันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงกว่าพวกเราที่เป็นคนเมืองที่จะออกมาทำงานให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับ มันจะมี ลูกไม้ที่หล่นอยู่ในผืนป่าอยู่อย่างตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพันไม้อะไรก็ตามแต่ คือเขาหล่นอยู่ใต้ต้นเนี่ยเขาจะเติบโตได้ในระดับหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่แข็งแรง แล้วมันก็จะล้มหายตายจากไปนะครับทางมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเนี่ยก็มีโครงการนะครับร่วมกับทางอุทยานว่าถ้าเราเข้าไปเอา กล้าไม้เล็กๆนะครับที่อยู่ใต้ต้นเนี่ยออกมาเพาะชำอย่างถูกวิธีนะครับ1 ปีผ่านไปเนี่ยเราจะมีกล้าไม้ที่จะออกไปปลูกได้นะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอาจจะเคยไปปลูกป่านะครับกับคนโน้นคนนี้เราก็เป็นผู้ปลูกที่มีกล้าไม้มาให้เราแล้วนะครับแต่วันนี้พวกเราจะเป็นคนทำกล้าไม้นั้นนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนเขาเอาไปปลูก
Pack your bags and come with me. You and I have already
ค่ะและนี่เราก็มาเตรียมดินเพาะกล้านะคะ เพื่อที่จะไปเก็บต้นกล้าในวันพรุ่งนี้เพื่อมาปลูกกันค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไปช่วยพี่ๆเขาทำงานกันดีกว่านะคะ
Look in your eyes, but we both know where this history is gonna take us. And I say, in my deep state of love. And I say, so I say, in my deep state of love, that you are mine, that you are mine, that you are mine, yeah, that you are mine. Although I only saw you twice, those days are full of chemistry. And even after I was placed your looks, I still think that your mind is full of mysteries. It's full, full of mysteries. It's full, full of mysteries. It's full, full of mysteries. So I say, you're mine. So I say, you're mine, you're mine, you're mine. You're mine, you're mine, So I say, and I say, in my deep state of love. And I say, so I say, in my deep state of love, that you are mine, that you are mine, that you are mine, yeah, that you.
ครับ สวัสดีครับ ผมภานุเดชเกิดมะลินะครับ ตอนนี้ทำหน้าที่รองเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่รับผิดชอบอยู่ในมูลนิธิก็คือเป็นผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการโครงการจัดการพื้นที่คุ้มครองยังมีส่วนร่วม หรือว่าที่เราจะเรียกกันว่าโครงการจอมป่านั่นแหละครับ สำหรับการทำงานในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพื้นที่ที่เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ทำงานหนึ่งของมูลนิธิสืบนาคเสถียรเราใช้ชื่อว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านทุ่งนางครวนนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนางครวนตำบลชะแลนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นศูนย์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรธรรมชาติสำหรับชาวชุมชนที่อยู่ในผืนป่าตะวันตกนะครับ สำหรับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติบ้านทุ่งนางครวนนี่นะครับเป็นสถานที่ที่เราเปิดให้กับประชาชนทั่วไป หรือว่าชุมชนที่มีความสนใจในเรื่องของการทำเกษตรธรรมชาติ ในเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์ต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะมีกิจกรรมที่มีวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับผืนป่านะครับ ตรงนี้เราเปิดสำหรับการเรียนรู้ตรงนั้นอย่างเต็มที่อยากให้คนในชุมชนในพื้นที่ป่าตะวันตกของเรามาเรียนรู้นะครับทางมูลนิธิสืบก็เลยมีกิจกรรมหนึ่งร่วมกับทาง ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ เราใช้ชื่อโครงการว่าโครงการชุมชนวิถีชีวิตเป็นมิตรกับผืนป่าตะวันตกนะครับ ที่ธนาคารให้การสนับสนุนโครงการของมูลนิธิอยู่นะครับสำหรับกิจกรรม ในพื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าเราอยากที่จะสนับสนุนในเรื่องของการเรียนรู้การทำเกษตรธรรมชาติ ให้กับชุมชนที่อยู่ในผืนป่าที่เรามีการ กำหนดขอบเขตการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมที่เราทำตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงที่จะฟื้นฟูดูแลคนในชุมชนเนี่ยให้เขาอยู่ได้อยู่อย่างปกติสุข แล้วก็ไม่ทำลายพื้นป่าที่อยู่โดยรอบด้วยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงเป็นที่ที่รองรับการดำเนินกิจกรรมตรงนั้นนะครับสำหรับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการช่วยชีวิตกล้าไม้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เกิดจากที่ว่าหลังจากที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนที่อยู่ในผืนป่าแล้วเนี่ยนะครับ เราพบว่าภายในชุมชนเองเนี่ยชุมชนเขาก็ต้องการฟื้นฟูธรรมชาติในพื้นที่ของเขาด้วย แต่ว่าการที่จะฟื้นฟูธรรมชาติในพื้นที่เนี่ยก็จำเป็นต้องอาศัยพันธุ์กล้าไม้จากป่าต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามาปลูกฟื้นฟูดูแลในพื้นที่กิจกรรมในเรื่องของการช่วยชีวิตกล้าไม้เหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องการที่จะ หาอาสาสมัครที่จะมาช่วยกันเพาะพันธุ์กล้าไม้เหล่านี้นะครับ แล้วก็ให้เวลาในการพักฟื้นของเขาประมาณปีหนึ่งพอในปีถัดไปเนี่ยเราจะนำพันธุ์กล้าไม้ที่เราเพาะร่วมกันในวันนี้นะครับ เอาไปสนับสนุนให้ชุมชนที่อยู่ในผืนป่าเนี่ยนะครับ ปลูกในพื้นที่ของชุมชนเพื่อที่จะฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นมาในพื้นที่ของชุมชนนั้นๆนะครับ ผมคิดว่า สำหรับผลที่คนที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะได้รับอย่างแรกเลยที่ เราจะได้เห็นกันก็คือเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของสภาพพื้นที่สภาพธรรมชาติของป่าตะวันตกว่า พื้นที่ตรงนี้มันคือที่ไหนอย่างไงนะครับแล้วก็มันมีความสำคัญในเรื่องของระบบนิเวศอย่างไงเพราะว่าผืนป่าตะวันตกเนี่ยต้องถือว่าเป็นป่าผืนใหญ่ที่เหลืออยู่ผืนเดียวนะครับในประเทศไทย ที่มีพื้นที่อนุรักษ์เชื่อมต่อกันนะครับคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเห็นสภาพอย่างนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือว่าจะได้เกิดความเข้าใจว่าสิ่งที่มูลนิธิสืบกับทางธนาคารไทยพาณิชย์มาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่คนที่มาร่วมจะได้รับก็คือเรื่องของการที่จะอันที่1เป็นจิตอาสานะครับมีความ ยินดีกับเรื่องของการที่จะมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการเพาะพันธุ์กล้าไม้อันที่2ก็คือว่าพันธุ์กล้าไม้ตรงนี้นะครับมันจะกลับไปฟื้นฟูดูแลป่าอนุรักษ์ที่เป็นผืนป่าต้นน้ำให้กับพวกเขาเองนั่นแหละครับที่มาช่วยกันเพาะพันธุ์กล้าไม้ในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าสิ่งที่คนที่จะมาตรงนี้ก็จะได้เห็นภาพตรงนี้อย่างเชื่อมโยงกันนะครับครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำกิจกรรมอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเราทุกคนเชื่อว่า คนไทยทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่จะเป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมกันอยู่แล้วนะครับกิจกรรมตรงนี้ธนาคารไทยพาณิชย์จัดขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คนที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมในการที่จะช่วยกันเพาะพันธุ์กล้าไม้เนี่ยนะครับทางมูลนิธิก็ยินดีนะครับที่ท่านที่สนใจนะครับอยากที่จะมาเป็นอาสาสมัครร่วมกันกรอก ถุงแล้วก็รวมทั้งการไปเก็บพันธุ์กล้าไม้เนี่ยนะครับเอามาเพาะร่วมกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับในปีต่อๆไปเราอาจจะมีกิจกรรมในเรื่องของการปลูกต่อไปด้วยนะครับก็อยากที่จะเชิญชวนคนที่สนใจทุกคนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะติดต่อได้ที่มูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับหรือว่าทางธนาคารไทยพาณิชย์ก็แล้วแต่นะครับความสะดวกของทั้งสองท่านครับผม
Although I only saw you twice, those days are full of chemistry. And even after I was placed your looks, I still think that your mind is
ค่ะและนี่ก็เป็นฝีมือของแป้งเองนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่ไว้ตรงเรือนเพาะกล้ากันเลย ไปค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันต่อค่ะ
Pack your bags and come with me. You and I have already seen what we meant to be. I still don't understand that look in your eyes, but we both know where this history is gonna take us, and I Say, and I say, in my deep state of love. And I say, so I say, in my deep state of love, that you are mine, that you are mine, that you are mine, yeah, that you are mine. Although I only saw you twice, those days are full of chemistry. And even after I was placed your looks, I still think that your mind is full of mysteries. It's full, full of mysteries. It's full, full of mysteries. It's full, full of mysteries. So I say, you're mine. So I say, you're mine, you're mine, you're mine. You're mine, you're mine. So I say, and I say, in my deep state of love.